สวัสดีค่ะพบกับ PALMMO Chaniss นะคะวันนี้เราจะมาเล่นหมากเก็บกัน นี่ก็คือเอ่อมันเป็นของเล่นสมัยเด็กนะคะทุกคนมันจะเป็นถุงซองสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่ตามแผงลอยนะคะจะเป็นซองละห้าบาทสิบบาทเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะขายกันเท่าไหร่มันจะเป็นชิ้นแบบชิ้นเดียวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนี่ปาล์มต่อแล้วนะปาล์มต่อเสร็จแล้ว นี่มันจะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ซึ่งคือตอนเด็กอ่ะบางคนก็เอาไปใส่ล้อจักรยานบางคนก็เอามาเล่นหมากเก็บแบบเรานี่แหละแล้วก็บางคนก็อาจจะเอาไปทำเป็นต่างหูอะไรอย่างเงี้ยเออมีความสุขดีเนาะตอนเป็นเด็กซึ่งสมัยนี้เราบอกเลยว่าเรารู้สึกว่ามันหาซื้อยากนะจริงๆส่วนตัวแล้วอะ นั่นแหละเราก็มาต่อเป็นอันละสี่ชิ้นเป็นหนึ่งลูกแบบนี้เป็นหมากเก็บซึ่งคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะเล่นหมากเก็บด้วยการเอาหินก้อนเล็กๆมามาเล่นกันปกติหมากเก็บเนี่ยเขาจะเล่นกันตรงพื้นใช่ปะตรงพื้นแบบหน้าบ้านพื้นห้องเรียน <laughs> ห้องเรียนอะไรประมาณนี้ คราวนี้เราว่ามันเล่นง่ายไปเราก็จะมาเล่นกันบนโต๊ะเพราะว่าโต๊ะมันแคบเว้ยแล้วก็ การโยนอ่ะมันต้องโยนสูงมากเลยนะแบบดูดิเนี่ยเรานั่งเนี่ยมันก็ครึ่งเอวเราแล้วต้องโยนอย่างเงี้ย แล้วก็กติกาก็สากลทั่วไปเลย สำหรับคนที่ไม่รู้นะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก็คือห้ามห้ามโดนนี่มันจะเป็นสมมติว่าเราหว่านออกมาอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้อันน้อยก่อนเนาะหว่านออกมาอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะมันจะมีแบบชิ้นอย่างนี้เราเราห้ามโดนเวลาเราหยิบห้ามโดนนะห้ามโดนเห็นปะเราก็จะเราก็ไม่โดนนี่ แต่ถ้าเกิดว่าโดนปุ๊บอย่างนี้แพ้เลยจ้าให้คนอื่นเล่นต่อไปเลยโอเค ถ้างั้นก็ไปเริ่มกันเลยนะคะไปเลยค่ะ สำหรับกติกานะคะทุกคนก็คือเราจะเล่นแข่งกันเราจะมานับตอนสุดท้ายว่าใครที่มีหมากเก็บมากที่สุดนะคะ โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยมาเป่ายิงฉุบกันมา แกกับเราหนึ่งสอง อะไรวะอ่าแกเริ่มก่อนนะ ไม่เอาลูกเองใช่ปะ
ไม่ต้องเอาโอ้
โอ้โหแกมันล่วง
อะไรวะเนี่ย
มันล่วง ดูมันล่วง ไอ้ยังมีความล่วง
เฮ้ยได้อยู่เห็นไหมอันนึง
สู้นะคะสู้ๆ
เฮ้ย จอกว่ะจอกว่ะเฮ้ยกระจอก
เอาเก็บ ถ่ายกล้องนี้ก็ถ่ายแต่มือ
อ่า
อ่าข้าพเจ้าแล้วแกเก็บได้ไปกี่ไข่เมื่อกี้เยอะจังวะ
หนึ่งสองสี่หกเจ็ดเจ็ดอัน
ทำไมเยอะจังวะ
เอาก็ดีโกงอะไรก็หยิบมาเมื่อกี้ไงโกงอะไรโกงอะไร
โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ยโกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ยปกติโอ้โห
ซ้อมมาอย่างดีแล้ว
ซ้อมเหรอมีซ้อมด้วยเหรอ อุ้ยสองลูก มายังไงก็ได้มา เทพเจ้าเท่านั้น อ่ะของอีกอ่ะอุ้ย
จอก
ไม่จ่อจ่อบ้าอะไรตัวเองถือสองลูกเหมือนเขาได้ไหม
เฮ้ย
ฮะ
คนเก่งเขาก็ถือแค่ลูกเดียวสิ
ตกพื้นอีก
คนเก่งเขาก็ถือแค่ลูกเดียวสิอือหือ
เดี๋ยวนั่นนั่นว่าไง ว่าแต่เขา
อ่า อ่าสีอะไรวะเมื่อกี้
อย่า
อ่า
เอ้ยเอ้ยมีกระตุก
อ่า
นั่นไงส่งน้ำหน้ากระจอกโอ้ยได้ตั้งเยอะอะอะไรวะโกงปะเนี่ยไม่ใช่เก็บไม่ใช่อันตกพื้นแล้วเก็บไปเหรอ
เฮ้ย โกงอะไร ไม่เกี่ยวเก็บคืนหมดแล้วโกงอะไรอย่ามาโบยสิ
โกงอ่ะ อีกแล้วมือใหญ่ไปไหมเนี่ยดูค่ะทุกคน ตามได้สามลูก อีกแล้วมือใหญ่ไปไหมเนี่ย มือน่าจะใหญ่ไปอ่ะเก็บใกล้ๆก่อนมา ไอ skill ขั้นเทพเท่านั้น เอ้ย ไม่ได้ทำอะไร เอ้ยทำร้ายไข่คนอื่นน่ะ ข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยไม่ใช่ตกลงพื้นไปหมดเหรอ ฮะไม่ใช่ที่แกได้เยอะมันตกลงพื้นไปเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่
แล้วแกก็รวบเก็บไปอ่ะ
แยกไว้เลยนี่แยกไว้เลย
ขี้โกง
แยกให้ดูแล้วนี่ไม่เกี่ยวนี่
นี่ตาแรกเท่านั้นนะคะทุกคนดุเดือดมาก โอ้ยโดนอ่ะมันเล่นยากอ่ะบนโต๊ะอ่ะ
อืมเรานี่ฝึกมาอย่างดี
ก็คงจะเป็นโมเมนต์แบบ ใช่ไหมล่ะ
อืม อืมอ่อนให้ก่อน
ตัด ตัดทิ้งตัดทิ้งอ่อนให้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้อืมช็อตนี้เน้นๆค่ะทุกคน เก็บไปให้หมด เล็บยาวมันเล่นยากนะข้างล่างข้างล่างเว้ยเล่นไงดีวะ ไอ้ เอ้ย
โอ้ย
มาไม่ได้มึงอย่างกากกระบอกเลย
นี่สีอะไรวะ สีม่วงสีม่วง แล้วไงต่อ
กวัด
อืม
แม่
จอ
มานับแต้มกันมานับแต้มกันนะคะทุกคน
สอง สี่ หก แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบห้า
นี่เสมอเชียร์
เสมอกันจ้า โอเคเราเสมอกันโอเคหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะทุกคนจะได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่มีอะไร